อ่ะไปดูห้าสิ่งที่เห็นจากเกมนี้ที่ทีมงานเราสรุปมาให้ฟังหน่อยนะครับว่าถ้าหากใครได้ดูแล้วเนี่ยนะครับคิดเหมือนเราหรือเปล่านะครับถ้าสิ่งที่เห็นจากเกมนี้นะฮะข้อหนึ่งก็คือความแข็งแกร่งเราสู้ไม่ได้เลยนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากการล้าที่เราเล่นยี่สิบเอ็ดแล้วก็มาเล่นยี่สิบหก ห้าวันนะครับซึ่งมันได้พักห้าวันเท่ากันก็จริงแต่ว่าวันนี้ดูจากการบดกระแทกเบียดเราเราเป็นรองเขาเยอะมากนะครับเบียดปั๊บเนี่ยเรากระเด็นพอต้องบี้กันจริงๆเนี่ยเราต้องยอมรับว่าความแข็งแกร่งของเราเป็นรองเกาหลีอยู่แล้วนะครับแต่เกมที่แล้วพอเราไปเล่นแล้วเราสามารถเบียดบังได้เนี่ยนะฮะมันเป็นเพราะร่างกายมันยังสดนะครับแต่พอวันนี้เนี่ย มันเริ่มอ่อนล้าไปพอสมควรเราก็จะเห็นความแตกต่างเรื่องของสภาพร่างกายที่ค่อนข้างชัดครับแม้กระทั่งเรื่องของการหมดไม่หมดหลังจากที่ เจออากาศร้อนของเมืองไทยไปจริงๆเขาก็หมดนะครับแต่เราก็หมดเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเราเป็นเจ้าบ้านแล้วเราจะไม่รู้สึก ถึงความแตกต่างในเรื่องของอุณหภูมิที่มันสูงถึงสามสิบกว่าองศาในวันนี้นะครับข้อต่อมานะครับอาการบาดเจ็บของอุ้มธีราทรตั้งแต่โหยังไม่เล่นครึ่งแรกยังไม่ถึงกลางทางเลยครับแล้วก็พีรดลฉ่ำรัศมีเนี่ยนะฮะมันส่งผลอย่างยิ่งนะครับต่อการปรับทัพของไทยเราจริงๆผมว่าอิชิวางแผน A แผน B เอาไว้แล้วล่ะนะฮะแผน A ก็คือส่งชุดนี้ลงไปเล่นก่อนนะครับแล้วทำผลงานได้ดีหรือไม่ดีอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันต่อแล้วครึ่งหลังเนี่ยนะฮะก็จะทยอยเปลี่ยนเพราะว่าเขามองอยู่แล้วว่า สิบเอ็ดคนของไทยเราเนี่ยเล่นท่ามกลางอากาศแบบนี้เราก็มีหมดเหมือนกันแต่พอที่พอธีราทรเจอปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็เสียประตูให้กับเกาหลีใต้จากลูกเสียประตูนะธีราทรก็ไปเหยียบบอลเอาไว้แล้วก็ กล้ามเนื้อมันน่าจะน่าจะมีปัญหานะฮะธีราทรก็ออกจากสนามตั้งแต่ยังอยู่ในต้นครึ่งแรกเลยนะครับและในครึ่งแรกเช่นเดียวกันพีรดลฉ่ำรัศมีก็ถูกเตะเจ็บออกจากสนามเหมือนกันพอสองคนที่ออกจากสนามเนี่ยการเปลี่ยนตัวมันไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนตามแท็กติกอยู่แล้วนะครับอีทีอาจจะตั้งมาไว้ว่าเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนใครบ้างเปลี่ยนใครบ้างสถานการณ์เป็นต่อหรือเป็นรอง สกอร์นำหรือตามแล้วเขาก็จะเปลี่ยนตามแท็กติกแต่สองคนนี้บังคับเปลี่ยนเลยนะครับไม่สามารถที่จะรอให้เปลี่ยนตามแท็กติกได้นะครับอ่ะพอธีราทรออกไปนะครับหามออกไปก็ขยับเอามิเคลสันไปเล่นด้านซ้ายแทนเอาสุพนันท์บุรีรัตน์มายืนเป็นแบ็คขวานะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นสูตรปกติอยู่แล้วว่าที่ อิชิเขาเตรียมเอาไว้ว่าในวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ต้องเอามิเคลสันโยกไปแล้วก็เคยลองมาแล้วนะครับขณะที่พีรดลฉ่ำรัศมีก็ถูกเปลี่ยนออกไปนะครับแล้วก็เอาสารัชลงมาแทนนะครับซึ่งทั้งสองคนที่ลงมาเนี่ยนะครับการปรับตัวเข้ากับเกมเอ่ยอะไรเอ่ยมันก็ต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรเลยนะครับสุดท้ายแล้วเราก็โดนประตูที่สองครึ่งหลังเรามาเสียประตูที่สามนะครับแต่ว่ายิ่งเล่นเนี่ยโอกาสยิ่งเสียมากขึ้นมันก็มีนะครับเพราะว่าพอเราหนุนเปิดเกมไปหมดแล้วเกาหลีใต้ซึ่งทักษะความสามารถเฉพาะตัวสูงก็พร้อมที่จะลงโทษไทยได้ หลังจากที่เราเสียประตูที่สองนะครับแล้วเราก็โดนประตูที่สามจนได้นะครับมาถึงสิ่งที่เห็นในในข้อที่สามนะครับวันนี้ใครอาจจะมองว่าไทยเราไม่เห็น press เลยจริงๆ press นะครับสิบนาทีแรกเนี่ยไทยเรา press ใส่เลยแต่พอ press ปั๊บเนี่ยมันไล่ไม่จนครับเกาหลีวันนี้เตรียมตัวมาดีนะครับเขาไม่ครองบอลกันนานเลยนะครับพยายามที่จะแจกจ่ายบอลไปมาและถ้าไทยจะเข้า press ก็ press แล้วไม่เจอบอลพอไม่เจอบอลไม่พอพละกำลังที่เตรียมมามันก็หมดนะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องของเอ่อความพยายามที่จะไล่ที่จะเล่น pressing แต่สุดท้ายแล้วมันทำไม่ได้ไล่ไม่จนครับอ่ะสิ่งที่เห็นในข้อที่สี่นะครับเราลองไปดูรายละเอียดนะครับว่านอกจากเรื่องเกมแล้วเนี่ยนักฟุตบอลไทยพอเล่นเกมเจอกับทีมระดับเกาหลีเรายังมีจับ first touch จับบอลกันไม่เนียนนะครับหรือแม้กระทั่งการจ่ายบอลผิดพลาดแบบง่ายๆนะครับลูกใกล้ๆจ่ายพลาดแม้จะคนละครั้งสองครั้งแต่พอรวมกันสิบเอ็ดคนเนี่ยมันกลายเป็นยี่สิบกว่าครั้งซึ่งในยี่สิบกว่าครั้งถ้าหากว่าเราผิดพลาดแบบนี้กับทีมระดับที่ต่ำกว่าหรือว่าทีมระดับอาเซียนมันอาจจะไม่ถูกลงโทษแต่สำหรับการเล่นกับเกาหลีใต้นะครับพอเราผิดพลาดในรายละเอียดทั้งเรื่อง basic พื้นฐานธรรมดาแหละการรับบอลส่งบอลจ่ายบอลที่มัน มีมาตรฐานที่สูงนะครับหรือว่ารวมไปถึงการจับบอล first touch เหล่านี้นะฮะมันก็พอทุกคนเนี่ยวันนี้จังหวะมันไม่ได้มันก็เลยทำให้ระบบทั้งหมดมันรวนอ่ะก่อนจะไปพูดถึงระบบหรือว่าแท็กอันดับแรกก่อนคือต้องจับบอลให้อยู่จ่ายบอลให้ตรงนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเราเรามีข้อผิดพลาดในในจุดนี้อยู่พอสมควรนะครับอ่ะมาถึง ห้าสิ่งที่เห็นนะครับสรุปสถานการณ์ในข้อที่ห้านะครับก็คงต้องพูดกันถึงเรื่องของตารางคะแนนและสถานการณ์ของทีมชาติไทยนะครับจากที่สถานการณ์ของเราค่อนข้างดีเลยที่จบเกมกับเกาหลีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งที่บ้านเกาหลีและสิงคโปร์ไปเสมอกับจีนเอ่อจีนไปเสมอกับสิงคโปร์สองประตูต่อสองเนี่ยตอนนั้นของเราดูดูดีมากเลยนะครับเรามีเจ็ดคะแนนถ้าเราถ้าเราชนะเกาหลีเนี่ยจะมีเจ็ดคะแนนเท่ากันนะครับแต่ว่าพอผลมันออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าสถานการณ์เกาหลีตอนนี้ลอยโด่งนะครับแต่ว่ายังไม่ลอยลำนะครับยังเหลืออีกสองเกมเหมือนกันการมีสิบคะแนนถ้าไม่ประมาทเนี่ยเกมหน้าก็ยังคงต้องต้องเต็มที่นะครับแต่ปัจจัยก็คือว่าถ้าเขาเต็มที่อีกเกมเดียวอีกเกมนึงเนี่ยเขาเข้ารอบแน่ๆแล้วแล้วเขาไม่เอาผู้เล่นตัวหลักลงมาเนี่ยอันนี้ก็เป็นผลเสียกับไทยเราเพราะว่าไทยเราหมดโปรแกรมเจอเกาหลีไปแล้วนะฮะวันนี้จีนขึ้นมาเป็นเจ็ดคะแนนนะครับเป็นที่สองของกลุ่มนะครับหลังจากที่เอาชนะสิงคโปร์ไปสี่ประตูต่อหนึ่งนำ หนึ่งศูนย์ สิงคโปร์ได้ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็จีนยิงสามลูกรวดนะครับขึ้นไปมีเจ็ดคะแนนไทยเรามาอยู่ที่ที่สามเลยครับมีสี่แต้มสถานการณ์มันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับพอ เรามีสี่แต้มจีนมีเจ็ดแต้มแบบนี้ในจำนวนเกมที่เท่ากันเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นครับไปลุ้นให้ จีนไปแพ้เกาหลีใต้หยุดจีนเอาไว้ที่เจ็ดแต้มนะฮะหยุดไว้เพื่อรอไทยในเกมที่จะต้องเจอกันนัดสุดท้ายของ กลุ่มนี้ของทั้งคู่นะครับขณะเดียวกันนะฮะสถานการณ์แบบนี้ถ้าสมมุติว่าเราชนะจีนที่บ้านของจีนนะครับในเกมสุดท้ายอันนั้นแหละนะฮะ เราก็จะมีเป็นเจ็ดแต้มนะครับเจ็ดแต้มแล้วเรามาชนะสิงคโปร์อีกได้มาสิบแต้มความหมายก็คือดูจากตารางตรงนี้ต้องไม่ให้จีนนะครับชนะทั้งสองเกมต้องให้เขาแพ้เกาหลีใต้แล้วก็เดี๋ยวเจอเราต้องแพ้เราด้วยนะครับเป็นงานที่หนักหนาสาหัสสากันพอสมควรนะครับกับการที่ต้องไปเอาชนะจีนที่บ้านแต่ก็ยืนยันนะครับว่าฟอร์มการเล่นของเรามันไม่ได้แย่ระบบรูปแบบมันพอมีนะครับและโอกาสที่ไปชนะจีนที่บ้านของจีนมันก็ยังคงเป็นไปได้อยู่นะฮะซึ่งถ้าเราชนะจีนที่บ้านของจีนแล้วกลับมาเล่นกับสิงคโปร์เราก็ต้องเก็บสามแต้มให้ได้นะครับเพื่อการเข้ารอบเป็นอันดับสองของกลุ่มอันดับหนึ่งคงคงไม่ต้องคุยแล้วล่ะครับถ้าไม่ประมาทจริงๆเนี่ยเกาหลีใต้วันนี้มีสิบแต้มน่าจะไม่มีปัญหาฉลุยเข้าสู่ รอบต่อไปของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกคราวนี้ได้ค่อนข้างแน่นะฮะ